ไปดูเส้นทางการสู่เส้นทางดนตรีมืออาชีพของน้องๆเยาวชนนะคะ โดยวง B5 ทีมรวม 5 โรงเรียนจังหวัดภูเก็ตนะคะคว้าแชมป์ Sprite Music Contest 2025 ครองถ้วยเกียรติยศทุนการศึกษา พร้อมกับทริปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางด้านดนตรีสุด exclusive ค่ะ ปิดฉากการแข่งขันอย่างยิ่งใหญ่และสมศักดิ์ศรีนะคะสำหรับการประกวดวงดนตรีมัธยมศึกษา Sprite Music Contest 2025 ครั้งที่ 19 โดยวง B5 จากทีมรวมโรงเรียน ได้แก่ภูเก็ตวิทยาลัย สตรีภูเก็ต ขจรเกียรติศึกษา ดาวรุ่งวิทยา และ Heart Start International School จังหวัดภูเก็ต โชว์ศักยภาพทางด้านดนตรีอันโดดเด่นนะคะ ซึ่งก็คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จค่ะ พร้อมกับรับถ้วยเกียรติยศทุนการศึกษา 100,000 บาท และทริปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางด้านดนตรีสุด exclusive กับสถาบันชั้นนำของประเทศ บรรยากาศการประกวดในรอบชิงชนะเลิศก็เต็มไปด้วยความคึกคักและสนุกสนานนะคะ ท่ามกลางเสียงเชียร์และกำลังใจจากเพื่อนๆ ครอบครัว และผู้ชมกว่าพันคน โดยได้รับเกียรติจากนายวิทยาจันเสนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยคุณดำรงรักอภิบาลสวัสดิ์รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการอาวุโสบริษัทหัดทิพย์จำกัดมหาชน พร้อมด้วยผู้บริหารจากภาครัฐและเอกชนที่มาร่วมให้กำลังใจณเซ็นทรัลหาดใหญ่ชั้น 5 หาดใหญ่ฮอจังหวัดสงขลา
การประกวดวงดนตรี Sprite Music Contest จัดขึ้นต่อเนื่องทุกปีเพื่อสนับสนุนเยาวชนให้มีพื้นที่แสดงความสามารถอย่างสร้างสรรค์ สร้างความมั่นใจและพัฒนาศักยภาพทางดนตรีอย่างมืออาชีพ โดยการแข่งขันในปีนี้จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์กล้าฝันกล้าลุย ให้นักเรียนมัธยมศึกษาอายุ 13-19 ปี ได้แสดงพลังทางดนตรีอย่างเต็มที่ โดยมีวงดนตรีสมัครเข้าร่วมจำนวน 89 วง จากทั่วภาคใต้ ชิงทุนการศึกษารวม 260,000 บาท รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการอาวุโส บริษัทหาทิพย์จำกัดมหาชนเปิดเผยว่า จากการคัดเลือกอย่างเข้มข้น คณะกรรมการได้เฟ้นหา 15 วงดนตรีที่โดดเด่นที่สุดเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในรูปแบบมินิคอนเสิร์ต โดยในแต่ละวงจะได้โชว์เต็มศักยภาพ พร้อมใช้เพลงประจำโครงการที่แต่งขึ้น เพื่อการประกวดครั้งนี้ โดยเฉพาะในชื่อผลงานของ Into the Life นอกจากนี้นะคะ บรรยากาศยังเต็มไปด้วยสีสันจากมินิคอนเสิร์ตสุด Exclusive ของศิลปิน CD กันทีกับนารานะคะที่มาร่วมสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เข้าร่วมประกวดค่ะสำหรับไฮไลท์ของการประกวดผลรางวัลประกาศผลรางวัลนะคะ นอกจากถ้วยเกียรติยศและทุนการศึกษาแล้ว แชมป์ปีนี้ยังได้รับสิทธิ์เข้าร่วมทริปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดนตรี ณคณะดุริยางคศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร กรุงเทพมหานคร ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้จะไม่เพียงปลุกพลังสร้างสรรค์ และความกล้าฝันให้กับน้องๆ แต่ยังเป็นก้าวสำคัญในการสร้างศิลปินรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพ เพื่อร่วมขับเคลื่อนวงดนตรีไทยต่อไปในอนาคตอีกด้วยค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะในปีหน้านะคะ โครงการก็ยังคงเปิดกว้างให้กับน้องๆ มัธยมศึกษา ได้โชว์ความสามารถกันอีกครั้งหนึ่งใครที่สนใจก็เตรียมตัวฟอร์มวงกันให้พร้อม แล้วก็มาพิสูจน์พลังฝันและความสามารถไปด้วยกันกับ Sprite Music Contest 2026 ก็สามารถติดตามข่าวสารและเปิดรับสมัครได้ที่ Facebook Fanpage Sprite Music Contest ค่ะ